ชมพูนึกเสียใจ ล่าแต้มปีเดียว สี่สิบสี่ คน เพิ่งรู้บุ๋มร่ำไห้ ไม่เคยแฮปปี้เจ้าชู้ สามสิบ ปี อดีตนักร้องสาวร่ำไห้เจ้าชู้มา สามสิบ ปีเลิกได้ไหม ชมพูฟรุตตี้นะครับตกใจเพิ่งรู้ว่าบุ๋มไม่เคยมีความสุข เผยจุดเปลี่ยนชีวิต ช่วงวัยที่เกิดขึ้นย้อนไปไม่ได้รู้สึกภูมิใจ แต่สำนึกและเสียใจ ชมพูฟรุตตี้อดีตนักร้องคนดังนะครับมาเผยเรื่องราวความรัก ถึงความเจ้าชู้ ตั้งแต่วัยรุ่น เคยเป็นนักล่าแต้ม คบแบบ one night stand ไม่ได้ยืดยาวแต่ละคน ไม่ใช่เขาเป็นแต้มเราอย่างเดียว เราก็เป็นแต้มเขาด้วย จดชื่อนามสกุลภูมิลำเนา เราเจอกันที่ไหน เป็นความพิเรนของวัยรุ่น สี่สิบสี่ คนที่เราคิดว่าต่างคนต่างได้ อาจเป็นความคิดเราแค่คนเดียว อาจมีบางคนที่เขาคิดจริงจังกับเรา แล้วเขาเสียใจ พบรักกับนักร้องสาวบุ๋มปุยฝ้าย อดีตนักร้องดังอย่างชมพูนะครับเผยว่าเราบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเราเจ้าชู้นะ บุ๋มก็บอกว่ารับได้ พอเป็นแฟนกันเขาก็เลิกร้องเพลงไปเป็นแอร์โฮสเตส เขากลับจากบินต่างประเทศ เวลาทั้งหมดของเราให้เขา เราคิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร จนเมื่อสิบปีที่แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาไม่แฮปปี้มาตลอด เมื่อเขาลาออกจากแอร์โฮสเตส เราก็เพิ่งได้เห็นเขาร้องไห้ เขาบอกให้เราเจ้าชู้มา สามสิบ ปีแล้ว เลิกได้ไหม ในใจเราก็คิดว่ากูเลิกมาตั้งนานแล้ว มีลูกสาวโตแล้วด้วย เราเพิ่งคิดได้ มันคือความผิด เราสร้างความเจ็บช้ำให้คนขนาดไหน เรายังไม่เคยรู้ บุ๋มเข้ามาพูดเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วเขาก็ร้องไห้ ยอมรับว่าตกใจ เพิ่งรู้ตัวว่าแฟนไม่เคยแฮปปี้ที่เราเจ้าชู้ อาจจะดูผมปกติบ้างไม่ปกติบ้าง แต่ผมคิดว่าความเจ้าชู้ที่เป็นข้อเสียของเรา แต่จะไม่ไปสร้างปัญหามีใจให้กับคนอื่น มีทางเลือกที่สอง เพราะเรามั่นใจต่อให้มีทางเลือก เราก็ไม่เลือก เรามั่นคงขนาดนั้น เพราะเขาคือคนที่เราเลือกแล้ว เขาดีที่สุด เราก็คิดว่ามันน่าจะจบ วิธีคิดเราแบบนี้ พอเขามานั่งร้องไห้ เพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยแฮปปี้เลย เราก็คิดได้กลายเป็นจุดเปลี่ยน อดีตนักร้องคนดังอย่างชมพูฟรุตตี้กล่าวเปิดใจครับ เป็นเรื่องราวความรักของอดีตนักร้องคนดังครับอย่างชมพูฟรุตตี้ ที่ได้มาเปิดใจในรายการบันเทิงดังครับให้เราได้รับฟังกัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ